สวัสดีครับเริ่มอยู่ใน AKA PG อยู่กันในเกม Egypt Book Mystery นะครับผมมากันในทุนที่ 8,000 จะมาจัดหนักใส่เต็มกันเลยนะครับนะซื้อกันแบบว่าไม้เดียวเฟี้ยวๆกันไปเลยเนาะที่ 7,500 ไปเลยนะ จัดกันแบบว่า สุดลิ่มทิ่มประตูกันไปเลย ตรงนี้ใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครอยากเล่นตาม ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับก็ตามมาตามมาโดนกันได้เลยนะจ๊ะ ไอ้ scatter ตัวนี้นี่มันก็มาล่อหน้าเอาแล้ว ไม่ต้องซื้อเฉยทุกคน ไม่ต้องซื้อของฟรีมาเลยครับทุกคนครับ จัดไปดิ กะจะมาซื้อไม้ 7,500 ได้เล่นไม้ฟรีราคา 7,500 อย่างนี้หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับแบบนี้มา ดูสิว่าจะจบที่เท่าไหร่ ทุนเราก็มา 8,000 อยู่แล้วนะครับ สวย อย่างนี้ดี ได้เรื่องอย่างนี้ได้เรื่อง อย่างนี้ได้เรื่องจบครับ จบไหม แบบนี้จบไหมคิวแถวแรกมา ถ้าไม่คิวแถวแรกนะตายอ่ะ ตายเลยอ่ะ <laughs> ร้องตายเลยอ่ะคิวแถวแรก10แถว2เนี่ย โอ้ my goodness โอ้ ไม่ให้แล้วนะครับหมดก๊อกครับ <laughs> หมดก๊อกครับ โอเคเอาได้มาอีก5หมุนอีก เอากระท่านสิเอา แถมให้พอเป็นพิธี แถมให้พอเป็นพิธี เพราะว่าตัวฉันนี้ กดมา 14,510 บาทไปแล้วครับท่าน <laughs> โอ้โห หนีครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ละอ้วไม่อยู่ละอ้วไปเลี้ยวนะฮะ โอ้ my goodness ของจริงครับ กดให้ดูกันตรงนี้เลยนะฮะ เอาเรื่องจัดๆ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค จบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ